ช่วงเช้านะครับ ด้าน โรงแรมดุสิต ติดชายหาด ตรงนี้ก็ประมาณ 5:30 ตรงหาดพัทยานะครับ ก็จะมีคนมาตกหมึกแล้วตั้งแต่ผมมาตอนประมาณ 5:00ก็ได้ไป4ตัวตกกัน3คน ก็แสดงว่ามีตัวอยู่นะครับ อันนี้แต่เช้าแล้วยังไม่ได้สักแต้มเลยครับ เลยถ่ายคลิปเล่นๆก่อน โอ้หอม1 2 3 4หอมหลายตัวเลยนะครับ แต่กระดองนี้ก็กระดองตายยังเนี่ย
ยังครับ
ยังเลยครับมีกล้วยเอาหอมเยอะ โอเคครับขอบคุณมากครับสงสัยเราคงต้องจบคลิปการตกหมึกวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นรายการสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วกัน นี่ก็คือวิวหาดพัทยานะครับไม่ได้หมึกแต่ก็ ชมวิวไป แทนแล้วกันนะครับ โหนดเดียวเสียวหลุด Channel โหนดเดียวก็ไม่ได้นะครับวันนี้ เห็นพี่คนนี้ไหมครับมาตั้งแต่ ตี 3ได้กระดองไป1กล้วย1แล้วหอมอีก5ตกกัน2คน ถึงตอนนี้ก็ 7:30 ละ กระดองก็ไซส์ประมาณ ครึ่งโลได้ นะชมวิวสวยๆไป แล้วบอกว่าพัทยาใครว่าน้ำไม่ใสนะ ดูน้ำ ใสกิ๊กนะฮะพัทยา ใสจนน่าจะมีตัวปลาหมึกแต่ก็ไม่มีนะ อ้าวมีปลาด้วยเห็นไหม เมื่อกี้ก็มีปลาล่าเหยื่อวิ่งไล่มาตัวหนึ่ง เป็นเหมือนกับ ปลาปากตัวจิ๋ว ปลาปากไซส์ข้อปลาเข็ม ขอจบคลิปเท่านี้ละกัน บรรยากาศของแหลมแท่นนะ ดูลุงนักประดาน้ำหาปลา ไปวางนี่คือแท่น ที่ว่าแล้วมั้ง กลางคืนน่าจะตกปลาตกหมึกได้เยอะนะเพราะเป็นสวนสาธารณะแบบแหลมแท่นแบบนี้ แล้วก็มีไฟเนี่ยสปอตไลท์เห็นนะ อันนั้นแหละคือหัวใจเลย ที่ทำให้ ที่นี่สว่างไสวและเป็นแหล่งชุมนุมปาร์ตี้ของปลา แล้วก็จะมีคนเดินมาอีกเดินไปตามทางนี้นะ เดินไปนู่นไปตกปลาตรงนู่น ซึ่งเราไม่ไปนะ ส่วนข้างล่างก็เป็นหิน หินรัวๆหมายตรงนี้น่าจะเป็นหมายตกหมึกที่ดีหมายหนึ่งเลยกับตกปลา แต่ช่วงเวลาที่ดีควรจะเป็นช่วงเวลาหัวน้ำขึ้น ตอนนี้หัวน้ำขึ้นก็อยู่ในช่วงเช้านะตี 5กลางคืนตอนเย็น น้ำมันลง ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเนี่ย มีคนตก เขาขายของอ่ะ เดี๋ยวเราหาที่ตี ตรงนี้นิดนึงหลบหน่อย ดูนาก็ตกนะแป๊บเดียว นาเขาใช้เหยื่อสด เราแอบถ่ายนาเขาอยู่ ให้ดูสองคนดู คันเบ็ดเด็ งงเลยดูดิ ดูจบนะ ว่าได้ปลาอะไร ไม่ได้นะ แต่เมื่อกี้ไอ้น้าคันเขียวอะได้ไปสองตัวนะแต่รู้สึกว่ารอบนี้น้าคันเขียวน่าจะได้อะ น่าจะเป็นปลาหินน่ะ นั่น อ้าวติดเลย นั่นเห็นไหม ดูนะเยอะเยอะใหญ่เลยเอานะเอาไหวไหมนะ หลุดเว้ยหลุดหรือขาด จบนะเมื่อกี้นะคันนะติดตัวสองตัวเลย นะใช้เบ็ดลาวอ่ะ อดนะ ดูนะคนนี้เป็นไง นะคนนี้เป็นไงดูนะคนนี้เยอะ นี่เยอะปลาหรือเยอะหินเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาเว้ย ปลาเว้ย ปลาเว้ยโอ้ยปลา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  ปลาปลาไม่ใช่หินนั่นตัวเดียวแต่เมื่อกี้นะติดสองตัวนี่ ได้อะไรนะ เป็นปลาตีขนนะ ก็เป็นปลาเล็กอะคล้ายๆปลาทู นะหนึ่งตัว ตัวก็ประมาณขนาดปลาทูนะ ปลาเนื้อแข็งเนื้อหยาบแต่ก็กินอร่อยได้อยู่ นี่ก็รอนะ ว่าเมื่อไหร่เอ้าลงไปข้างล่างแล้ว ได้ไหม อยู่ๆก็คิดตั้งฆ่าตัวตายไปทั้งนั้น เอานะลงไปกินปลา โอเค